มื้อนี้เราเอาน้ำมาถวายวัดนะคะเพื่อนๆ มารับบุญนำกันทุกท่านเด้อค่ะเด้อ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ
อทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ
เวรมณี สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
สุราเมระมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สีเรนะสุคะติงยันติ สีเรนะโภคะสัมปทา สีเรนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสธะเย และต่อไปจะพากล่าวคำถวายน้ำดื่ม
จ้า
ตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามนะคุณโยม อิมานิ
อิมานิ
มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต
อุทกานิ
อุทกานิ
สะปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
สีละวันตัสสะ
สีละวันตัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
สีละวันโต
สีละวันโต
อิมานิ
อิมานิ
อุทกานิ
อุทกานิ
สะปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัญเจวะ
อัมหากังเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนัญจะ
อาคีนันจะ
ปิยะชนานัง
ปิยชนานัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งน้ำดื่ม
ซึ่งน้ำดื่ม
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ขอถวายแด่พระ ผู้ทรงศีล
ขอถวายแด่พระผู้ทรงศีล
ขอพระผู้ทรงศีลจงรับ
ขอพระผู้ทรงศีลจงรับ
ซึ่งน้ำดื่ม
ซึ่งน้ำดื่ม
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และแก่ปิยชนทั้งหลาย
ได้แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดา
มีมารดาบิดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดเจ้ากรรมนายเวร
ตลอดเจ้ากรรมนายเวร
ขอให้ได้รับผลแห่งทานนี้
ขอให้ได้รับผลแห่งทานนี้
หากท่านตกทุกข์
หากท่านตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าท่านถึงสุข
ถ้าท่านถึงสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ประเคนครับ
นี่ก็ได้
ไปหามาก่อนนะ แล้วที่เหลือก็รับประเคนครับ เอาไก่ครับ ผมก็รับด้วย อนุโมทนาคุณโยม
สาธุ
ในบุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้นะ
สาธุจ้า
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมาดปรารถนา
จ้า
ทำการสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวกรวดน้ำรับพรเนาะ
ค่ะ แก้วเป๊ก
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
สาธุ
ความสุขความเจริญ มีอายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใด เป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบด้วยคุณธรรมคุณงามความดี ขอคุณโยมทั้งสอง จงสมดังมุ่งมาดปรารถนาทุกประการเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
อนุโมทนาด้วยคุณโยมครับ เดี๋ยวนี้จะให้ยกไปถวายแต่ละกุฏิ
ค่ะ
แต่ละกุฏิ
ค่ะ
จ้ะ อนุโมทนาด้วยคุณโยมครับ
เอาตรงไหน แก้วเป๊ก สาธุ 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 กลัวเสียงอันนี้แหละ
ไปส่งได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับ จำได้เลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมครับ
สี่กุฏิ พระครูอีก
อ๋อ ห้าครับ
แต่ที่จริงมีกุฏิหลังข้างในอีกหนึ่งหลัง เป็นกุฏิหลวงปู่นะครับ แต่ว่าท่านอยู่ข้างใน
เอาน้ำนะคะ เฮากำลังเอาน้ำมาส่งตามกุฏินะคะเพื่อนๆ รับบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ หนี หนีหมา หนีหมา หนีแม่ลูก หนีแม่ จะเหยียบได้ลูกเอ้ย เอาหนีแม่ตัวนั้นน่ะ หนีแม่ลูก หนี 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 <laughs> หนี <laughs> โอ้ย ไอ้ยะ